เอาแล้วผมสวัสดีเช้าวันสดใสนะผมก่อนเนเรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MC Pizza กันนะผมอ่านะครับไม่รู้ว่าจะลงตอนเย็นหรือตอนเช้านะฮะอ่าโอเคก็ไข่ปรินเตอร์คือใครครับ คุณมายืนหน้าขาวนี้อย่างกับ Slender Man เลยนะเราเนี่ยเป็น Slender Man ไม่ได้ปลอมตัวมาปะโอเคครับผมป้ายอ่าของฟรีป้าบ ได้สองชิ้นนะฮะดาบ diamond อะไรไม่รู้โยนทิ้งนี่เรารวยให้ดูของในตัวด้วย มีแอปเปิลทองด้วยฮะคุณผู้ชมอ๋อกินโชว์แม่งนี่ดูนี่มี Barrett ด้วยฮะเออ ยิงโชว์ยิงโชว์นะฮะ นี่นี่เป็นไง Barrett อะไร protect ห้าสิบคูณห้าสิบเลยเหรออ๋อ กระสุนผมก็สามารถเติมได้ตลอดเวลานะฮะ อันนี้ เอ็น เอช ยังเปิดไม่ได้ไม่รู้เป็นไรครับ <coughs> โอเค อันนี้ก็คือ spawn ใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ MC Pizza เขานะฮะ ซึ่งเป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปนะครับผม โอเค อันนี้คือเว็บ shop donate ฮะ คุณสามารถโอน True Wallet ในมือถือได้นะครับผม โดยถ้าจะโอน True Wallet จะได้ point ในเว็บบวกห้าด้วย โอ้ ถ้าจะโอนให้บอกไอแอด Garena เข้ามาครับผมนี่ครับกาโตะครับซ่าซ่านะฮะ โอเค แล้วก็นี่คือ คำถามพบบ่อยยศทุกยศถาวรไหมครับ ถาวรหมดนะฮะ อ่า rank donate อ๋อ นี่คือ rank donate ฮะ คำถามล่าสุด Guardian บินได้ไหมครับ ยศที่เติมบินได้ฮะ อ๋อ คือบินได้ทุกยศนะฮะ Guardian Hero Titan Legendary นะครับ พิซซ่าซูเปอร์พิซซ่าเทพทูพิซซ่านะฮะ เว็บตรงอัตโนมัติคลิกเลยครับผม พิมพ์ ไอ พี ไปเลยฮะ อ๋อ พิมพ์ ไอ พี ไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะฮะ ก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ บวก Survivor ผมก็ สามารถดูรายละเอียดได้ โอ้โห มันเยอะจังวะ อืมฟันฟัน <laughs> ไก่ไก่ไก่ย่าง ไก่จ๋า ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เทศกาลตีไก่ปะเนี่ย ไม่ใช่นะฮะ โอ้หนาวผมหนาวมากเลยเนี่ยโอ้โหใส่เสื้อก่อน นี่เสื้อซันต้าครับผม เสื้อไอ้ไม่ใช่หมวกซันต้า เสื้อเอกมาดแล้วกางเกงอันต้าบ็อกไม่รู้มายังไงนะฮะ <laughs> โอเค แอบเลยตรงนี้ บินไป บินไปนะฮะ เก้าสิบทูมันนี่ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวของทั้งหมดฮะ นี่ดูนี่ feather ไม่เอาดิ ไม่เอาสิ นะครับผม แล้วก็นี่เป็นล็อกเก็บไว้ให้มีคนให้มาครับผม Diamond YouTuber นี่เราเคยเรามีแล้วนะฮะ อันนี้ rare box สามห้า นี่ water bowl นี่ก็ดูไปแล้วนะครับผมเมื่อ part ที่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ดาบ เทพทูมันนี่บวกสามร้อยฮะ อันนี้ก็เฉยๆหมดเลยนะครับผม โอเค เราก็จะมารีวิวของประมาณนี้นะฮะ อ่า ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็ ยังไงดีวะเนี่ย อย่างนี้ก็ได้อะ ไอ้ไว้นี่นะครับผม แล้วก็อันนี้วางอย่างนี้ อ่า นี่คือเกมจัดของมาเนี่ยไม่น่าจะใช่นะฮะ โอเค เราไปเริ่มรีวิวต่อไปดีกว่าฮะ อย่าเพิ่งใจดีสิ โอเค Server Info ข้อมูลเพิ่ม ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ บี พี เอส ครับ อ๋อ นี่คือรายละเอียด วี พี เอส นะผมว่าโหดขนาดไหนผมว่าจะแรงหรือว่าไหลลื่นขนาดไหนฮะ รองเท้าเลยวะ Diamond X Mart Boost เรามีแล้วเย่เย่แอดมินให้มาผมนะฮะนี่อ๋อคืออันนี้มันมันไม่เกี่ยวกันนะฮะแต่ว่าผมจะใส่ให้มันดูโหดครับผมนะฮะตอนนี้อากาศประมาณลบห้าร้อยองศานะผมบ้าแล้ว แม่งตายห่าไปนานแล้วนะครับผมโอเค อันนี้มันไม่ได้โดดสูงขึ้นนะวิ่งไวอย่างเดียวนะครับโอเค ดูไปแล้วเรียบร้อยอันนี้ล่ะคืออะไร admin list ก็คือรายชื่อแอดมินฮะโอ้โหเดี๋ยว กี่คนวะเนี่ยหกคนนะฮะมี builder ด้วยอันนี้คือกฎฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่โดนวะไม่โดนอ้าว กำลาก่อนจ้ะห้ามขอของคนมี โอ พี จี เอ็ม หนึ่งครับห้ามกวนตีนแอดมินฮะห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าอ่านเองแล้วกันฮะตอนนี้คนมียศ Builder Legend Peace Staff แอดมินห้ามแจกของเห็นปลดนะฮะ มันอ้าวดูว่านึกว่าไก่โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังเยอะยังเยอะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคนรวยเหรอเนี่ย คนรวยนี่อยากผวนนะไม่ดีไม่ดีขอบคุณมากครับผมพอแล้วฮะ อะไรครับ เขาให้เลยเรามาพอแล้ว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  โอ้ใจดีจริงๆเซิร์ฟเวอร์นี้แม่สังคมดีสังคมดีนะฮะ <laughs> New item ก็คือไอเทมที่มาใหม่นั่นเองนะฮะ อ่า YouTube Server ผมก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะฮะเฮ้ย Rivth28 อู้โอ้โหดีใจมี Rivth28 ด้วยโอ้โห You spin my head right round right round แล้วก็มี Victory Cat นะครับแล้วก็มิสวะ เคียวอิจิ อ่านถูกว่าแล้วคุณเบอร์โรเบิร์ตบัส CH นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะมาดูกันได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวไก่จ้าโอเค รีเวิร์ส YouTube ครับผมก็ได้อะไรบ้างครับผมต่ำกว่าห้าร้อย sub ของรางวัลนะฉายายูทูบเบอร์นะครับ มากกว่า หนึ่งพัน sub บวกของรางวัลฉายายูทูบเบอร์สองเซตห้าสิบทูคีแลบ็อกครับผม มากกว่า ห้าพัน sub ของรางวัลยูทูบเบอร์พร้อมความสามารถของ Legendary นะครับผมก็ ถ้าเกิดคุณจะรีวิวเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ขึ้นอยู่กับเอ้ยไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าคุณจะมีอ่า sub เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดคนดูเยอะเนี่ยนะฮะแอดมินนี่จัดหนักให้คุณแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวฮะ ทอมเราไม่ใช่ทอม ไรเพศ what the fuck เราเป็นชายดิเราก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหม อกหักรักตูดรักคุดดีกว่าไหมโอเคเราเป็นชายอยู่ครับผมชายทั้งดุนฮะตอนนี้ เอาละต้นอะไรวะเนี่ยแอปเปิลนะ เห็นแล้วอยากกินเลย แอปเปิลแบบเอ้ยไม่ใช่ดิฝรั่งฝรั่งนะฮะสีเขียวๆนี่ฝรั่งแอปเปิลก็มีสีเขียวไม่ใช่เหรอ แต่สีเหลืองนี่มันมาไงวะหรือว่ามันมีด้วยวะ ไอเราก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรนะฮะ โฆษณาจาก Owner และบอกซื้อ ไอ ดี แท้ gift code Minecraft ราคา หนึ่งพันห้าสิบ ทู Garena กาโตคราฟซ่าซ่า สปอนนิวขี้เกียจอ่านแล้วขี้เกียจมาดูเองแล้วกันนะครับว่ามีโฆษณาอะไรบ้างนะ <laughs> บัตรจาก ที เอ็ม ที จำหน่ายบัตรเติมเกมฮะ Steam Wallet หนึ่งร้อยสี่สิบทูบัตรเก้าสิบคูณบวกเก้าสิบครับผมนะฮะจะได้เงิน เจ็ดสิบห้า ที เอช บี นะครับ อ่าไลน์อะไรวะเนี่ยไลน์ พี เอ อี เหรอวะ พี อาร์ อี P Play เหรอ ใช่ไหม หนึ่งร้อยสี่สิบทูครับผมบัตรเก้าสิบบวกเก้าสิบจะได้เงินหนึ่งร้อยนะฮะ อี เอ็กซ์ Cash ห้าสิบทูบัตรห้าสิบจะได้บัตรยี่สิบสองใบนะฮะวิธีการเติมเหมือนการเติมมือถือนะครับผมโอเค คลิกเพื่อลบฉายา เราต้องฉายาดีนะ ผู้ชายถึก เราสายถึกด้วยแหละฉายาฮอตโอ้โหกี่บาทกี่บาทวะเนี่ย ห้าล้านเนี่ยห้าล้านโอ้เขาเขียนบอกอยู่นี่หว่านะครับ ซึ่งผมจะเป็นอะไรเหรอ เราต้องเป็นอ่าชายถึกปื๊บปื๊บอ้าว ผมเป็นชายถึกไม่ใช่เหรอ What โอเคไม่เป็นไรครับผมนะฮะ เราก็ตีไก่ทำไมเกิดทำไมเกิดมาทำไม ใครมันเกิดแล้วผมใครให้เกิดนี่สกัดดาวรุ่งหน่อยนะฮะ โอเค free item ครับสวัสดีจ้า เอ็น พี ซี ก็สามารถนำอาวุธที่เราไปหยิบมาจากตรงนี้นะฮะมาแลกได้เดี๋ยวแจก diamond เพชรด้วยเหรอเอ้ย diamond pickaxe เพชรด้วยเหรอ เฮ้ย diamond pickaxe โอ้ยดูมันแจกของโหดมากเลยครับคุณผู้ชมครับลงเหมืองกันสบายเลยนะฮะทีนี้ แล้วมันก็จะแจกพวก seed นะฮะสามารถนำไป seed กันได้นะผมโอ้มีแจกมงแจกไม้สร้างบงสร้างบ้านฮะ โอ้สุดยอดฮะ ก็เดี๋ยว part หน้านี่ใครอยากดูก็กดไลค์ไปด้วยนะผมเดี๋ยวมาแน่นอนฮะ <laughs> ไม่ใช่แหละแอดมินจ้างไว้สองคลิปนะฮะ <laughs> นี่เลยดิตรงนี้นี่จะตีพวกอะไรวะ golem เหรอหรือว่า snowman ฮะอันนี้ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจครับผมหรือว่าเขาตั้งไว้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ สงสัยปกติน่าจะมีหมูแต่ตอนนี้หมูเพิ่งหนาวฮะหมูเพิ่งหนีไปแล้วฮะกลายเป็นน้ำแข็งฮะ warp list นะฮะ warp ไปไหนบ้างวันนี้จ้ะ Water Bowl Box เราก็มีไปแล้วนะฮะ อันนี้เราต้องไปเปิดเอ้ยเราต้องไปเปิดโชว์ไหมเนี่ยฮะ ไข่แคทนะฮะ อ่าไปทำ quest ไปต่อสู้ Create World Boss Box Zombie Shop เราจะ set home ไว้ที่นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาตรงนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะ กลับมาดูด้านนอกครับ มีอะไรบ้าง หรือว่าเราดูหมดแล้ววะเดี๋ยวขอเช็คอีกนิดนึงนะฮะ อยากรู้ทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ ไก่มันว่อนเลยมาวิ่งวิ่งว่อนเลยนะ โอเค เรามาเปิดกล่องโชว์หน่อยดีกว่าครับ Legend นะฮะ Legend Ultra แล้วก็ rare ครับ rare โอเค เปิดกล่อง rare ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ เราต้องคลิกตรงไหนฮะเนี่ย หรือเราคลิกได้เลยฮะ อ่ะทำไมมันไม่ได้ right click right click key open เราเปิดทำไมเปิดไม่ได้ครับ ทำไมเปิดไม่ได้ฮะเนี่ยเอ้ยงงเลยครับผมนี่งงเลยนะฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เอาเดี๋ยว โอ้โหโยนกันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะเก็บไปก่อนเอาดาบมา The Godland โอเค X Mas Tape ทู ไม่เปิดแม่งแล้วฮะช่างมันนะผมไม่รู้เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยแจ้งแอดมินเอาแล้วกันนะฮะโอเคเราไปดูอ่า home เลยดีกว่า ฟืบรอสามวิอีกมองหน้าไหม มองหน้าเหรอฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ทำไมไก่เยอะจังวะ warp enchant เราไม่ไป enchant นะของเราโหดแล้วนะฮะ ไป quest ครับผมรอสามวิเช่นเคยฮะ โอเค อ้าวโอ้โห quest เยอะว่ะ มันจะใส่หมดแล้ว โอ้โหเดี๋ยว อันไหนที่มีชื่อขึ้นนี่คือเขาใส่ไปหมดแล้ว อย่าบอกทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อมีบางอันก็ยังไม่ได้ใส่นะฮะโอ้โหตกใจเลยนึกว่าแบบว่าใส่หมดแล้วถ้าเกิดใส่หมดนี่โอ้โหใครทำหมดนี่ยกมือไหว้เลยนะฮะ โอ้ย โอเคขึ้นมาด้านบนครับ ด้านบนก็ยังไม่มีอะไรครับยังไม่เปิดให้บริการฮะแต่ให้ขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะกับผมครับผม ต่อไปเราจะไปที่อ่าเดี๋ยว พี วี พี เราไปตอนท้ายสุดเลยครับ Create World ไหมบอสไปดูบอสดีกว่าเราสามวิฮะเอ้ยบอสดีไปดูบอส กดป้ายไม่ได้ทับวาร์ปชื่อสถานที่ฮะ อะไรใจดี The Land Helmet เหรอโอ้ยทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้เขาชอบใจดีจังวะ บล็อกซอมบี้ฮะก็จะมีซอมบี้เกิดมากมายผมเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูฮะว่า ผมนี่จะโหดขนาดไหนฮะ ไม่โหดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันบอสเหรอวะ นี่ผมมาดูบอสเอาบอสอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ไม่ใช่บอสนะครับเป็นลูกสมุนเป็นลูกกระจอกนะฮะ อ่าจุดเกิดบอส วาร์ปบล็อกซอมบี้เฮ้ยเราจะเรารอบอสอะเอาไปบล็อกซอมบี้ก็ได้อะ ตรงนี้นี่บอสอาจจะยังไม่เกิดนะฮะ เฮ้ยมันเห็นอะไรแบบๆทิประวังก่อแตกอีอีนั่นบอสเหรอ อ๋อไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นี่ต้องเป็นจุดเกิดบอสแน่ๆฮะคุณผู้ชม อ๋อบอสถือกล่องเฮ้ย เราอยู่ที่สูงแน่นอนเว้ยดูดูดีนึกว่าบอสนึกว่าบอสตัวแค่นี้ไม่กลัวเอ้า โหตกใจนึกว่าบอสนะฮะ อันนี้เชื่อเลยว่าผมว่าเราอยู่สูงมากครับเพราะว่า ดูจากระดับอ่าระดับเมฆลอยนี่ก็รู้สึกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าใจดีเอ้ยอะไรอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตตี้อีเด็กตุ๊ด เออเออโอ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ยหอสไนเอาอะไรมากครับผมนะ บอสไม่เกิดวะ บอสไม่เกิดวะฮะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วยิงแม่งยิง ยิงมันยิงยิงมันเราจะใช้ธนูยิงมันนะฮะ อันไหนแรงบ้างวันนี้ อันนี้น่าจะแรงครับอ่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วครับ อยู่อยู่นู่น อยู่นู่นเหรอ ต้องยิงให้โดนมันฮะ โดนปะวะโดนปะวะ เออ เออ โดนไหมนะ โดนไหมโดนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยทำไมมีสองตัวเนี่ยทำไมมีสองตัววะ ดาบสามร้อยเดี๋ยวดาบไหนดีมันเอ้ยอันนี้ก็ได้มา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 นี่มา มานี่มาเดี๋ยวลองค่ายดูว่าผมว่าจะได้อะไรนะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่มน้อยไอ้หนุ่มน้อยเมืองสุพรรณไอ้ไอ้อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งอ้าว โอ้โหเกาะแตกยังโหด เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะเขาเขียนเตือนอยู่นะว่าระวังของแตกครับ repair all อ๋อเรา repair all ได้นี่หว่าโอ้โหแต่ว่าเราต้องถอดชุดเกราะมาไว้ในตัวเรานะฮะแม่ ลาโลกเลยบอสไม่ไปแล้วนะฮะ เราไปเอา run warp ใหม่ดีกว่า อยู่ทางไหนวะเนี่ย เป็นคนขี้ลืมด้วยเอาทางนี้นะครับผมโอเค ก็เป็นกล่องของขวัญอีกแล้วนะฮะ ฟึบฟึบอันนี้บล็อกซอมบี้ไม่ไปแล้วเราไปมาแล้วครับ shop นะฮะ broadcast อ่า broadcast อะไรวะ อ๋อมันเป็นประกาศหรือเปล่า ไป shop ฮะไปดู shop ก็ได้อะ shop เราสามวีครับผมตีฮะตีตี อ๋อเป็น shop อย่างนี้นะผมอ๋อเหมือนเดิมนี่หว่านี่ shop เหมือนเดิมนะฮะ ขึ้นไปด้านบนไม่ได้ครับผมนะครับเอาขึ้นได้ดีกว่ากำโทษหน้าแตกหมอไม่รับเย็บฮะ ด้านบนนี่ก็จะเป็นอ่าร้านขายครับผมนะฮะเหมือนกันกับด้านล่างวะ เหมือนว่าเนี่ย อ๋อคือคือด้านล่างนี่คือไปรับซื้อนะฮะ เอา buy ก็มีนี่หว่าก็มันปะปนกันไปเลยเนาะโอเคผมต่อฮะไปไหนต่อดีวะเอาแล้วผมเรามาดูเลิก Creative World นะฮะเดินตรงไปอีกห้าสิบบล็อกจะสร้างได้ครับผมโอ้ คือโลกนี้นี่คือเราจะสร้างอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราต้องวาง protect ด้วยนะฮะ ผมมี protect ห้าสิบคูณห้าสิบอยู่ดิแต่ว่าขี้เกียจสร้างฮะเอาไงดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี ดีกว่าคุณผู้ชม ฟืบฟืบ เรามาเดินสำรวจบ้านคนดีกว่านึกถึงสมัยก่อนนะผมเคยมาแกล้งคนนี่แหละนะครับเวลาผมเล่น Minecraft เนี่ยช่วงแรกๆตอนผมแบบเด็กๆอะไรเงี้ยเล่น Minecraft นี่จะสนุกมากเว้ยแบบชอบสร้างบ้านนะฮะผมสร้างได้แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> วันต่อมาบ้านหายโดนทุบ <laughs> ตอนนั้นผมนี่ไม่รู้จัก protect เลยนะฮะ แต่เรารู้จักไงเออรู้จักประตูแล้วก็รู้จักคำว่า private เว้ย แบบตั้งป้ายติดป้ายได้อะไรอย่างงี้ผมนะฮะแต่ว่า <laughs> วันต่อมาก็เหลือแต่ประตู <laughs> เหลือแต่ประตูกับกล่องเงี้ย เนี่ยแบบสมมติว่าติด อันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือวิธีการ loot ของแล้วผมก็เนี่ย อันนี้คือวิธีการ loot ของอย่างหนึ่งฮะถ้าเกิดคุณไม่มี protect แต่ว่าคุณมีกล่องอย่างงี้นะครับผมก็ มันจะมีคนเอารางรถไฟมาวางตรงนี้เว้ยแล้วก็ใส่กล่องไว้นะฮะ ถามว่าทำไมผมถึงรู้อ่ะครับผมโดมาแล้วครับผมนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะเคยทำไปแล้วนะฮะ <laughs> เป็นอะไรที่เกรียนมากๆเลยครับผมนะครับตอนเด็กนี้เราชอบสร้างบ้านไงพอเราโดนเกรียนบ่อยๆเข้าใช่ไหมฮะอนาผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยโกงเว้ยนะฮะ จริงๆผมโดนเกรียนมานั้นเนี่ยผมไล่โกงแม่งทุกคนเลยผมเดินไปตามนู่นตามนี่ใช่ไหมเดินไปเรื่อยๆแปลว่าเดี๋ยวนี้มันต้องมีคนที่ใส่แบบผมอยู่เว้ยนะฮะแต่ว่าผมก็ทำนิสัยอย่างนั้นนานมากแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ยอุ๊ยตีกันได้ด้วยเหรอ เอาบ่ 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 เอาบ่เออ <laughs> เดี๋ยวขอขำก่อนห้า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 บวกอ่าขำเลยนะครับคุณผู้ชมขำไปเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหตีเราไม่ตายไงนี่ขนาดเกาะเราใกล้แตกเลยเดี๋ยวพูดถึงเกาะใกล้แตกเดี๋ยว repair ก่อนฮะ fix ได้ไหม fix อ๋อโอเคครับผมเราไม่มีกางเกงอ่ะโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวขำต่อดีกว่ามันบอกว่าไรไรก็ขำเลยขำเลยไม่มีอะไรหรอกนะฮะโอเค นึกถึงแบบว่าตอนที่เราเล่นเซิร์ฟเวอร์ Survivor อย่างเงี้ยนะครับผมไอคนที่จนเนี่ยแม่งก็จนเลยฮะบ้านแม่งก็แบบมีอยู่หน่อยนึงนะครับผมแล้วก็อะไรวะ แบบบางคนนี่บ้านก็ยังไม่มี protect เลยครับผมนะฮะ บางคนก็ protect แจกฟรีครับห้าคูณห้าสิบคูณสิบอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแม่งแต่บางคนรวยนี่คือแบบแม่งยึดพื้นที่แทบทั้งป่าครับผมโอ้โห อย่างรวยบางคนนะผมแม่งทำฟาร์มอ้อยนี่ แน่นเลยนะฮะ อ๋อ เราก็เออแล้วผมจะมาที่นี่ทำไมวะบ้านเราก็ไม่ได้สร้าง protect เรามีห้าสิบคูณห้าสิบนี่คือมันสร้างได้ใหญ่มากเว้ยผมจะลองวางให้ดูมันวางไม่ได้เห็นปะ มันจะติดแบบที่นู่นที่นี่นะฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้เราอย่าวางมั่วนะครับถ้าเกิดเราวางมั่วเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่สามารถทุบได้นะฮะต้องระวังไว้ครับ เฟิบ ไป พี วี พี ดีกว่า พี วี พี ดีกว่าอ่าเรากลับไป พี วี พี ครับผม นั่นแน่นั่นแน่ เอาหัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่หัวก่อนเดี๋ยวแว่นอะไรวะเนี่ย เป็นช้างสามมืออะไรไม่รู้ใส่ก่อนเยี่ยม อันนี้แล้วก็เก็บไว้นะฮะเดี๋ยวนะ เก็บไว้ไหนดีวะ Ender Chest เราใช้ไม่ได้ช่างมันไว้ในตัวเรานี่แหละนะฮะ ธนูพร้อมอันนี้ก็ power หนึ่งร้อยครับ power ยี่สิบไอ้พวกนี้ power กากมากนะฮะบอกเลย เอามาไว้นี่ฟึบ ตีกระเด็นนะครับผมเรามีของโหดอยู่แล้วฮะโหดกว่านั้นอีกนะครับอันนี้ก็ทำให้สามารถกระเด็นได้นะครับโอเค let's go to พี วี พี เอาของฟรียังไม่ได้รับเลยรับหน่อยก็ได้ เขาอุตส่าห์แจกเราก็ต้องรับดินะครับ อ๋อได้ทำการรับแร่ฟรีไปแล้วนะฮะชื่อผมจะเป็น Rivth28 สองห้าเก้าอยู่เลยแต่ตอนนี้แม่งสองห้าหกศูนย์แล้วนะฮะ พี วี พี มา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 เลย อยากลองก็เข้ามาไม่มีปัญหาฉันจะยืนรออยู่ เอ้ยอ้าววับ พี วี พี Red อ่าวับ พี วี พี Blue ฮะฟืบอ้าวเราติดอะไรวะโอ้เขียนผิด คำโทษหน้าแตกเลยเนี่ย ตีกันได้ไหมตรงนี้ตีกันไม่ได้นะฮะคุณอะไรวะ มาแล้ว พี วี พี บุ้ยเรามีปืนนี่หว่าลืมไปลืมไปเอาเคี้ยวห่วยมาฮะเยี่ยม ฟืบ ดาบไหนแรงสุดวะอันนี้ sharpness สามร้อย sharpness ห้าร้อยฮะ sharpness ห้าร้อยดีกว่านี่โหดกว่าเยอะผมเอ็กมาริวทีเฮชยี่แปดสวอตนะฮะเป็นอะไรที่เกรียนมากครับผมผู้ชม สามร้อยนี่เฉยๆนะฮะ โอเค let's go guy ของผมนี่ไม่ต้องห่วงครับผมนะฮะใครมานี่ตายแน่นอนนะผมบอกเลยนะฮะ พี วี พี มาเด้ ทากาอ่าเราต้องไปทีมสีแดงฮะซึ่งทีมสีแดงอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเจอแต่ทีมสีน้ำเงินครับ พี วี พี Blue มามา มามาเอาไม่ได้แล้วเหรอ มาเลย พี วี พี Blue มามามาเลย เออเราไม่ได้ประกาศไงว่าจะเจอกันที่ พี วี พี ไหนครับผมอ๋อทีมแยกอยู่นู่นนะฮะ ป้ายเลยวะ เราไป พี วี พี Blue ก่อนฮะไอ พี วี พี Red มันมีให้เรายึดอะไรไหมอืม เอาเดเอาเฟ เอาเฟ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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืมอันนี้อุ้ยตายเลยของแตกด้วยอุ้ยโอ้โห ยังโหดบอกเลย เรียกมาไฟเออใครก็ได้มาตี มามาเด็กเกรียนอ่ะเดี๋ยวเขาอ่านหน่อยนะ มาฆ่าเด็กเกรียนรีเทสยี่สิบเก้าเอ้ยสองสองห้าห้าเก้าใน พี พี ที นะผมโอเคมาเลยบอกเลยว่ามาเลยนะฮะเราไม่กลัว ตอนนี้ผมสามารถบินได้นะผมใช่ไหม เราสามารถบินได้แต่เราจะไม่บินนะฮะเนื่องจากมันจะไก่เกินไปนะครับเพราะมันจะไก่เกินไปอันนี้แรงวะกูไม่เอาดีกว่าเสียวเสียว อุ้ยเฮ้ยเฉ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 ยบอกเลยนะฮะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเรายิงธนูผ่านไฟเนี่ยมันจะเป็นไฟเว้ย คอยดูนะไอ้ถ้า ยิงธนูผ่านลาวาจะเป็นลูกธนูไฟนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนี่แต่ว่าเราโดนไฟได้เนื่องจากเรากินแอปเปิลทองนะฮะอ่า เอาไม่มีคนมาเลยเหรอ พี วี พี มาสิ พี่ดู story part สองเลยครับหรือว่าต่อจากนี้น่าจะเป็น part สองนะครับสตอลง story เนี่ยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าลงไปนี่คนมันจะมาสร้างบ้านก่อนหรือเปล่านะฮะ <laughs> โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้นี่ผมว่า ไม่มีอะไรแล้วเนาะไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผมอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสวัสดีฮะ